สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวกรกฎค่ะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวกรกฎ สิบห้า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงวาเลนไทน์ด้วยนะ มาดูกันนะคะ โอ้ เรามองว่าช่วงนี้ชาวกรกฎคะคุณมีอารมณ์ความรู้สึกคิดถึงใครบางคนหรือเปล่ายังวนเวียนอยู่ในใจของคุณอยู่เลยอะค่ะนะคะอืมอาจจะเป็นเพราะว่าความผูกพันกันมามีนะคะเรามองเห็นว่ามีแน่คือแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างก็คืออารมณ์ของคุณนะคุณรู้สึกว่ามันเวลาวันเวลาเก่าๆอะมันนานมันสะสมมานานมันมันทำให้ว่า จะเลือนลางไปจากใจก็ยากนะคะมีความผูกพันมีวันเวลาเก่าๆแต่เราคิดว่า ตัวคุณอะคุณอยากตื่นอะอยากฟื้นนะคะอยากหยุดอยากหลุดออกมาจากห้วงอารมณ์ที่ผิดหวังเสียใจนะคะ ทำได้อย่างเดียวก็คือบางทีคุณพยายามทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้อะก้มหน้าก้มตาทำงานเลยค่ะนะคะคือไม่อยากจะคิดอะแต่พอไม่อยากจะคิดทีไรก็ต้องหันไปกลับไปคิดทุกทีเพราะมันมีเรื่องของ ประเด็นสำคัญคือมันมีเรื่องของความผูกพันวันเวลานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีที่คุณอยากจะ หลุดออกมาจากวังวนตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเสียดายหัวใจอ่ะเสียดายความรู้สึกเสียดายเวลาที่มันสูญสิ้นไปนานพอสมควรละมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้อีกต่อไปได้ละนะคะคุณแค่ว่าอยากจะหลุดสักทีหนึ่งละนะคะนี่คืออารมณ์ของชาวกรกฎ อืมเรามองว่าคุณคู่ของคุณอ่ะอยู่ไกลด้วยนะ ถ้าไม่ใช่อยู่ไกลก็น่าจะเป็นไปในลักษณะที่ว่ามีเรื่องของ อ่าความห่างไกลนะคะเข้ามาแทรกแซง คนห่างไกลด้วยคนไกลด้วยนะคะเขา มาเป็นประเด็นเลย ในความสัมพันธ์ของคุณ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ายุ่งเข้าไว้ดีกว่าช่วงนี้เผื่อจะทำให้ลืมเขาได้บ้างนะคะ นี่คือประเด็นของชาวกรกฎช่วงนี้นะ แต่พอยิ่งอยากลืมมันเหมือนกับยิ่งคิดอะ ยิ่งอยากลืมอยากจะเหมือนยิ่งคิดจริงๆค่ะนะคะคุณพยายามหานู่นหานี่มาทำละหรือแม้แต่กระทั่งว่า อืม ความสัมพันธ์ของคุณตรงนี้ที่คุณผิดหวังอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปมีตัวเลือกคนอื่นเขามีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคละรักตรงนี้ทำไมต้องมีทำไมเขาต้องทำคุณแบบนี้พอไกลกันแล้วทำไมต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียดายคุณไม่เอาคุณเสียดายเวลาที่สูญเสียไปนะคะ อยากจะหลุดออกมาสักทีเต็มทนอะไรประมาณนั้นมาดูค่ะ ว่าเขาคนนั้นของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ว้าย อืม เราคิดว่าเรื่องราวของคุณกับเขาก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องกันนะนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะ ทำให้เขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็เป็นไปได้นะคะมันมันแบบว่า มีทิฐิเรามองว่าต้องมีเรื่องแล้วก็เกิดทิฐิซึ่งกันและกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์ทิฐิอารมณ์ศักดิ์ศรีประมาณนี้นะคะทำให้ทุกวันนี้เขาก็เหมือนกับว่าก้มหน้าก้มตาอยากได้เงินสักก้อนเพื่อสร้างฐานะความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะนี่คือความชัดเจนของเขาแต่เราก็เห็นว่า อืมมันเหมือนกับว่า ถ้าเรื่องราวของคุณกับเขาจบกัน นะคะเขาบอกว่าถ้าเรื่องราวของคุณกับเขาจบกันจริงๆเขาก็ขอแค่อย่างเดียวคือขอให้ตัวเองอ่ะ มีเงินเยอะก็พอละนะคะขอลักษณะแบบนี้นี่คือความหวังเดียวของเขาที่เขาหวังได้นะตอนนี้นะคะแต่ใจจะบอกว่ารักคุณไหมบอกว่ารักค่ะไม่ใช่ไม่รักคิดถึงด้วยแต่ถ้าจะให้หันมาเคลียร์ใจกับคุณตอนนี้บอกว่ายังก่อนดีกว่าขอทำมาหากินขอมีเงินสักก้อนขอให้ได้มีความมั่นคงขอมีบ้านสักหลังขอมีรถสักคันอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือความคิดในใจของเขาคนนั้นของคุณเดี๋ยวมาดูค่ะ ความคิดของเขาค่ะหรือเหตุการณ์ของเขาเดี๋ยวมาดูความในใจค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไอ้ยะ อีกใบค่ะอีกใบไม่ขึ้นสักที โอเคเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวกรกฎค่ะ สำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ คุณบอกว่าคุณอุตส่าห์สร้างสัมพันธ์ผูกพันกันมานานนะคะไม่น่าเป็นแบบนี้เลยทั้งทั้งที่ตัวคุณอ่ะ มันเหมือนกับตัวคุณเองมองตัวคุณเองว่าคุณก็พร้อมนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณเพียบพร้อมหมดเลยไม่ว่าฐานะไม่ว่าจะเป็นการกระทำนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าการดูแลเอาใจใส่คุณบอกคุณก็เพียบพร้อมแล้วนะทำไมต้องทำให้คุณผิดหวังขนาดนี้นะคะ แล้วก็ประเด็นเลยก็คือ อืมเขาฟ้องมาอีกรอบว่าตัวคุณน่ะคิดถึงแหละแต่ถ้าจะให้คุณกลับไปง้อเขาหรือไปเริ่มต้นไปโอนอ่อนผ่อน โอนอ่อน กับเขาเนี่ยเรามองว่าคุณไม่เลือกนะคะคุณเลือกที่จะอยู่ของคุณนี่แหละ แอบรอคอยเขาเล็กๆน้อยๆแอบมีความหวังอะเรามองว่าแอบมีความหวังแอบรอคอยเขาเล็กๆน้อยๆทั้งๆที่รู้อยู่แล้วอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มันมีเรื่องราวของเขาปันใจนะคะมีเรื่องราวของคนอื่นที่เขา ยอมไปมีตัวเลือกอื่น เข้ามาแทรกแซงทำให้คุณรู้สึกว่า อืมมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ อุตส่าห์ ทำดีด้วยแล้วอุตส่าห์ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแล้วเพื่อเขาแล้วนะคะเขายังทำกระทำคุณแบบนี้ใจคุณไม่ง้อแน่นอนค่ะแต่ใจคุณก็รอนะคะรอคอยรอความหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสบ้างไหมที่ เรียกว่าอะไรที่เขาจะ กลับเข้ามานะคะ ผิดหวังมากแต่ก็รักมากเช่นกันเขาบอกมาว่าใจจริงๆอ่ะก็ยังไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ในใจของคุณหรอกนะคะเพราะว่าความรักที่คุณมีมอบให้เขาอ่ะมันช่างเยอะเหลือเกินมันช่างแบบว่า ด้วยความเต็มใจอะค่ะด้วยใจที่ว่าบริสุทธิ์จริงๆที่ทำอะไรเพื่อเขาแต่เขาก็ทำให้คุณผิดหวังแต่ทำให้ผิดหวังยังไงก็ตามทีนะคะเราก็เชื่อว่าคุณพยายามคิดทบทวนไตร่ตรองแล้วล่ะระหว่างที่คุณจะมีตัวเลือกใหม่วันข้างหน้าหรือระหว่างที่คุณแอบรอคอยเขาเนี่ยเรามองว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณก็แอบรอคอยเขานะ นะคะถึงแม้ว่าบางคนเรามองเห็นชาวกรกฎบางคนมีคนอื่นเข้ามาด้วยนะมาเรียบเรียบเคียงเคียงคุณนะคะมากระแสะหรือแม้แต่กระทั่งว่ามันเหมือนกับว่าคุณมีความพร้อมอะนะคะมันเหมือนกับว่าคุณคุณโอเคคุณมีความพร้อมที่จะไปเอาไป ไปคบหาดูใจใครใหม่ก็ได้แต่คุณไม่เลือกตรงนี้คุณเลือกเลือกแล้วนะคะเลือกทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันไม่ใช่อ่ะมันคือยังไงก็ต้องน่าเป็นเป็นเป็นคนเดิมที่คุณยังมีใจมอบให้นี่คือความในใจของชาวกรกฎ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณบ้างค่ะ โอ้ อืม มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขา คิดวิตกกังวลเยอะนะคะเขาพยายาม ไม่ได้สนใจอ่ะเรามองว่าเขาพยายามไม่ได้สนใจดีกว่าพยายามทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขา คิดทบทวนไตร่ตรองว่า ถ้าจะบอกว่าไม่สนใจก็จะมองว่าเขาไตร่ตรองดีแล้วว่าช่วงเนี้ยขอเว้นระยะห่างแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจได้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็อยากจะกลับมาง้อคุณนะคะอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากกลับมาง้อคุณอะแต่กลับมาง้อในวันที่เขามีความมั่นคงกลับมาง้อในวันที่เขามีอะไร สมบูรณ์แบบนะคะการเงินความเป็นอยู่ของเขาต้องมั่นคงก่อนแล้วเขาถึงจะกลับมา ง้อคุณดูนี่คือความในใจที่เขาอยากจะสื่อนะ ทั้งจริงๆค่ะเขาบอกว่าขอความมั่นคงให้กับตัวเขาก่อนก็แล้วกันนะคะแล้ว อืมแล้วเขาจะลองกลับมาง้อคุณดูว่าลักษณะเราจะไปด้วยกันต่อได้ไหมอะไรแบบนี้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วความคิดหรือแม้แต่กระทั่งว่าความในใจของเขาจริงๆอ่ะมันก็ยังวนเวียนอยู่ถึงคุณแหละแต่ตอนนี้ขอก้มหน้าก้มตาทำมาหากินก่อนดีกว่าไหมนะคะ ขอห่างเหินสักพักหนึ่งก่อนดีกว่าไหมขอปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันชัดเจนขึ้นให้มันมั่นคงขึ้นดีกว่านะคะนี่คือความในใจของเขาที่เขาอยากจะ สื่อให้ชาวกรกฎรับรู้นะ หรือแม้แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ตอนเนี้ยเอาง่ายๆก็คือมันเหมือนกับลดสถานะกันแหละนะคะแต่ขอความมั่นคงก่อนนิดนึงก่อนนะคะแล้วอาจจะมีหนทางกลับมาง้อคุณก็เป็นไปได้นี่คือประเด็นเลยของเขานะความในใจเดี๋ยวมาดูค่ะแนวโน้มบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาดูค่ะสิบห้าวันนี้หรืออนาคตอันใกล้นี้ของชาวกรกฎค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่อยากสนใจไม่อยากจะรับรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือด้วยความที่คุณยังมันเหมือนกับว่ามันไม่มีทางออกอะไม่มีทางออกที่ ที่จะ ลืมเขาได้นะคะบอกแบบนี้ดีกว่าว่าไม่มีทางออกที่จะลืมเขาได้คุณยังตัดเขาไม่ลงจริงๆคุณยังตัดเขาไม่ได้นะคะใจคุณอยากให้เขามาง้อ เรามองว่าใจคุณนะอยากให้เขามาง้อนะคะอยากให้เขามาพบมาเจอคุณแต่มันเหมือนกับว่ายิ่งรอนานวันเข้าอ่ะมันเหมือนมองไม่เห็นหนทางเลยอะค่ะว่าทำไมหนทางตรงนี้มันช่างริบหรี่เต็มทนเลย เป็นไปในลักษณะที่ว่าก็พยายาม พยายามเบี่ยงประเด็นทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ไม่รับรู้ไม่เห็นไม่สนใจนะคะไม่ไป สืบเสาะเรื่องราวของเขานี่คือของชาวกรกฎนะ พยายามอะเรามองว่าชาวชาวกรกฎพยายามอะค่ะพยายามย้ำกับตัวเองอะว่าโอเคฉันก็อยู่ของฉันตรงนี้ก่อนนะคะฉันมีค่ามากเพียงพอรอเขามาง้ออย่างเดียวก่อนดีกว่าไม่อยากจะไปรับรู้ละไม่อยากจะไปสืบด้วยไม่อยากจะไปส่องด้วยนะคะ คือเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเรามองว่าลักษณะนะมันมาสักพักละนะคะคือมันน่าจะห่างกันสักพักแล้วอะ แล้วมันก็ยิ่งห่างกันนานวันเข้าทุกทีมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของคุณว่าเอ๊ะมันเวลามันถดถอยถดถอยถดถอยน้อยลงเต็มทนละเลยก็พยายามทำตัวเองให้มีคุณค่าที่สุดเท่าที่จะมีคุณค่าได้ใจนึงก็รอเขามาง้อแต่อีกใจนึงก็พยายามไม่คิดถึงเขานะคะให้มันปวดหัว นี่ก็คือเรื่องราวของชาวกรกฎนะแนวโน้มสิบห้าวันนี้นะคะ อืม อยากจะคุณบอกว่าโอเคค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คุณวาดหวังเอาไว้ ถ้าการเวลามันช่วยอะไรได้ ก็ขอให้การเวลาช่วยให้เรื่องราวตรงนี้มันหมดไปจากใจคุณสักทีหนึ่งนะคะ ค่อยให้เวลาเป็น ให้เวลาเป็นเครื่องรักษาเยียวยาบาดแผลหัวใจของตัวเองดีกว่า นี่คือความในใจหรือแนวโน้ม สิบห้า วันของชาวกรกฎ เดี๋ยวมาดูของเขาบ้างค่ะ ใจหนึ่งก็อยากจะง้อให้เขาง้อ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะลืมอ่ะ อยากจะลืมไปกับการเวลาเลยอะค่ะนะคะ มันก็เลย ชัดเจนตรงที่ว่ายังไงชาวกรกฎก็ยังคงไม่ลืมเขาอะ มันมีมันขึ้นมาเป็นเรื่องของ อาจจะลักษณะเขาเหนือใจคุณนะคะทำให้คุณรักแล้วก็ เสน่หาเขาก็เป็นไปได้ เดี๋ยวมาดูเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างแนวโน้มฝั่งเขาค่ะ ห่างเหินห่างไกลขอความสุขความสำเร็จของตัวเองมาก่อนนะคะใจหนึ่งก็คิดถึงคุณน่ะแต่ใจหนึ่งเขาก็คิดความถูกต้องความเหมาะสมแล้วก็ความคู่ควรด้วยนะคะเขาบอกว่าเขาขอความสุขความสำเร็จก่อนดีกว่าไหมนะคะแล้วค่อยหันมาเคลียร์ใจกับคุณค่อยหันมาตกลงพูดคุยกับคุณนะคะค่อยมา สร้างอนาคตร่วมกันดีไหมอะไรประมาณนี้ชัดเจนมากๆค่อยมาเขาขึ้นมาตลอดสองรอบว่าเขาขอความมั่นคงในชีวิตก่อนค่ะขอให้มีเงินเยอะๆก่อนขอให้มีเงินมั่นคงก่อนนะคะแล้วค่อยหันมาพูดคุยกับคุณเคลียร์ใจกับคุณมาง้อคุณมาตกลงความชัดเจนกันมากขึ้นกว่าเดิมดีไหมนี่คือแนวโน้มของเขานะ ว้าว โอเค คนนั้นของชาวกรกฎเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าขอแค่ให้เขามีความมั่นคงในชีวิตก่อนนะคะเขาอาจจะติดต่อพูดคุยกับคุณนั่นแหละนะคะมาง้อคุณผ่านสื่อโซเชียลนั่นแหละนะคะไม่ได้ผ่านอะไรเลยแล้วจะอาจอาจจะเป็นไปได้ว่าติดต่อคุณโดยที่คุณไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะเป็นอะไรลักษณะที่เรามองว่าน่าจะมีอะไรที่ว่า เร็วๆนี้ก็เป็นไปได้หรืออนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างด้วยความที่ ชัดเจนสองคนใจยังผูกพันกับ เนี่ยเขาบอกว่าสองคนใจยังผูกพันกันอยู่เลยค่ะนะคะถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเรื่องราวระหว่างคุณสองคนอ่ะไม่มีใครมาผูกมัดใจคุณหรอกสองคนนะคะต่างคนต่างเป็นอิสระกับกันได้แต่ใจของคุณอ่ะมันยังคงมีกันและกันนะคะด้วยความรักหนึ่งอย่างด้วยความเสน่หาหนึ่งอย่างต่อให้มีใครเป็นนอกลู่นอกทางใครมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกแต่ผลสรุปสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าใจเขาก็ยังตัดคุณไม่ลงแต่ขออย่างเดียวว่าขอให้มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินก่อนได้ไหมนะคะขอเงินเขาชัดเจนก่อนขอฐานะเขาอยู่ดีมีสุขก่อนนะคะแล้วเขาจะลองหันหน้ามาเคลียร์ใจกับคุณมาตกตกลงสถานะร่วมกันกับคุณนะคะอยากอยู่กับคุณเท่านั้นเองนี่คือ แนวโน้มของเขานะคะหรืออนาคตอันใกล้ของเขาที่เขาเลือกแบบนี้ เดี๋ยวมาดูค่ะบทสรุปของชาวกรกฎนะคะ น่าจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะ เพราะว่ามันขึ้นมาชัดเจนนะคะว่าเขายังตัดจากคุณไม่ลงหรอกจริงๆแล้วอะแต่ตอนนี้มันเหมือนก็ห่างก็คือห่างจริงๆนั่นแหละเว้นระยะกันจริงๆนะคะคือสถานะมันเหมือนเว้นระยะเลยอะ ทำอะไรไม่ได้อะขอความมั่นคงขอเงินมาก่อน แล้วค่อยมาเคลียร์กับคุณ ความห่างเหินค่ะนะคะเขาบอกว่าความห่างเหินทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลาเดี๋ยวคุณสองคนก็ต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรแล้วที่ลักษณะมันเหมือนกับช่วงพักอะ ช่วงสถานะห่างนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาบอกว่าต่อให้วันเวลาเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามต่อให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีความแตกต่างทางสถานะความเป็นอยู่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าความห่างไกลก็เป็นไปได้นะคะแต่ยังไงเสียคุณสองคนน่ะ เขาบอกมาว่าสักวันหนึ่งนะคะคุณสองคนก็ต้องวนกลับมาพบเจอกันอยู่ดีเพราะสองคนยังอยู่ในวังวนเดิมๆนี่คือเรื่องราวประเด็นของชาวกรกฎนะด้วยความที่ต่างคนต่างคิดถึงอ่ะถึงแม้ห่างไกลกันยังไงเขาบอกว่าคุณสองคนอ่ะจริงๆแล้วก็ต่างคนต่างคิดถึงแหละนะคะ การเวลาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนคุณก็ยังคงคิดถึงกันยังคงมีกันแล้วก็ยังคงเฝ้ารอคอยกันเท่านั้นเองนี่คือประเด็นของชาวกรกฎก็อย่างน้อยนะคะอย่างน้อยแนวโน้มเรามองว่าแนวโน้มอ่ะ ลักษณะคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยังมีอะไรที่มันยังผูกพันกันอะนะคะมันยังต้องมีเรื่องราวที่ต้องหันมาคุยกันยังมีเรื่องราวที่ต้องมาปรับความเข้าใจกันนะคะโดยเฉพาะฝั่งเขาที่เขาคิดแบบนี้แต่ฝั่งคุณมันเหมือนกับว่าฝั่งคุณอยากจะ ให้ความรู้สึกว่า <coughs> ความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังมันค่อยๆ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรค่อยๆจางหายไปกับกาลเวลานะคะแต่เขาบอกคุณมาแบบนี้นะว่าคุณสองคนยังไงก็ต้องน่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกัน เป็นเพราะฝ่ายเขาค่ะเป็นเพราะฝ่ายเขาที่ว่าเขายังมีมีความคิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า คนโสดบ้างดีกว่า คนโสดของชาวกรกฎนะคะ โอ้ ไกลคนละฟากฟ้าเลยอ่ะเขาบอกแบบนี้ <laughs> คนโสดยังคิดถึงคนไกลอยู่เลยอะค่ะนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าจะบอกว่ามีคนใหม่เข้ามาไหม อ่าเรามองว่าจริงๆแล้วอ่ะคนใหม่อ่ะเขามองเขารอคุณอยู่ไกลๆแล้วล่ะนะคะเขารอคุณอยู่ไกลๆแล้วเพียงแต่ว่าคุณยังคง คุณยังไม่ได้ก้าวออกไปจากวังวนเดิมอ่ะ คือเห็นอยู่แล้วล่ะว่าคนใหม่จ่ออยู่แล้วนะคะแต่คุณยังไม่ได้ก้าวออกเลยมันบอกว่าเออเขาบอกว่า ตัวคุณยังคงมีความรู้สึกว่าคุณเสียใจนะคะกับ เหตุการณ์เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงแบบว่ารอคอยแต่คนเดิมกลับมาอย่างเดียวเลยเขาทั้งทั้งที่ว่าอนาคตเขาบอกว่าอยู่ที่คุณเลือกแล้วนะคะอนาคตอยู่มองอยู่ตรงหน้าละนะคะคนใหม่รออยู่ตรงหน้าละแต่คุณรอแต่คุณแบบว่าคุณ คุณคิดกับตัวเองเสมอว่ายังไงเสียคุณก็น่าจะรอคนเก่ากลับมานะคะแล้วเราก็มองเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเหมือนกับว่า คุณมั่นใจอะว่ายังไงคุณกับเขาก็น่าจะมีการการกลับมาพบเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นห่วงเวลาช่วงนี้คนโสดรู้สึกว่าอารมณ์อะอารมณ์ความคิดรู้สึกคิดถึงเขาอะค่ะมันน่าจะเกิดขึ้นบูบๆในใจแวบๆในใจนะคะ คุณมีความหวังกับกับชีวิตตัวเองจริงๆค่ะคุณรอคอยเขาด้วยใจจด เราไม่ได้มองว่าคุณรอคอยเขาด้วยใจจดใจจ่อเราคิดว่าคุณรอคอยเขาด้วยความหวังอะถึงแม้ว่าความหวังตรงนี้เนี่ยมันจะ มองแทบไม่เห็นในหัวใจของคุณก็ตามทีในความรู้สึกนึกคิดของคุณก็ตามทีแต่คุณคิดว่าสักวันหนึ่งนะคะเขาก็คงน่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ทั้งๆที่เขาบอกแล้วว่ามีตัวเลือกใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วหนทางข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วคุณก็สามารถเลือกได้ด้วย นี่คือคนโสดนะเดี๋ยวมาดูนะคะ ความสุขความเป็นครอบครัวเท่านั้นค่ะที่คุณเลือกอยากจะได้นะคะเขาบอกว่าคุณเลือกอยากจะได้แล้วจริงๆนั่นแหละ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะไกลกันยังไงถึงแม้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงก็ตามแต่เรามองว่า มีความเป็นไปได้สูงมากนะ คนโสดมันขึ้นมาแต่คนเดิมทั้งนั้นเลยนะคะถึงแม้ว่าความสุขทุกวันนี้ชาวกรกฎเรามองว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องครอบครัวนะคะเรามองว่ามีคนให้กำลังใจคุณแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะมองอีกอีกฝากฝั่งหนึ่งเรามองว่าคุณยังคงคิดถึงคนเดิมอะ ใจคุณยังไม่เปลี่ยนนะคะคุณยังคงรอคอยเขากลับมาเพื่อมาสร้างความผูกพันสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุข เรามองว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าแนวโน้มอะแนวโน้มมีความเป็นไปได้มากๆอะค่ะว่า มันจะอาจจะมีอะไรสัก โอ้ โอเค โอเคค่ะ แนวโน้มความเป็นไปได้มากๆนะคะว่าจะมีโอกาสนะคะได้ได้ติดต่อพูดคุยกับเขาคนนั้นแต่เรากลับคิดว่าช่วงนี้ ของชาวกรกฎอะเหมือนกับว่าคุณพยายามอะ พยายามลองปล่อยตัวเองดูฮะว่าตัวเองลองมีชีวิตอิสระ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่เรามองว่ามันเหมือนกับว่าคุณ ผ่านร้อนผ่านหนาวอ่ะต้องใช้ชีวิตว่าชีวิตอ่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วบางทีทำไมเรามองเห็นชาวกรกฎคิดว่ารักจริงมันจะมีเหรอความรักจริงมันไม่น่าจะมีนะอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือบางทีคุณย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุณสับสนด้วยบางบางครั้งนะเห็นว่าคุณสับสนแล้วคุณก็พยายามอ่ะ พยายามเหมือนกับว่าพอคิดถึงเขาทีไรคุณก็จะพยายามไปคิดว่าขอให้ตัวเอง ปลดปล่อยหัวใจของตัวเองสักทีอิสระสักทีเถอะนะคะไม่อยากจะไปนั่งคิดถึงอะไรพะวงมากแต่ในใจเขาก็บอกว่าคุณก็ค้านกับตัวเองเช่นกันนะคะใจหนึ่งอ่ะเอาลึกๆจริงๆคุณก็ยังคงรอคอยเขาแหละ ต่อให้คุณมีอิสระแล้วตอนนี้ก็ตามทีนะคะ เดี๋ยวมาดูซิ ว่ามีคนใหม่เข้ามาไหม อืมแต่จริงๆเราก็มองว่ามีคนใหม่เข้ามานะแต่คุณก็คุยไปอย่างนั้นน่ะ เราเห็นว่าถ้าเป็นกับคนใหม่เรามองว่าคุณบอกว่าคุณยังไม่พร้อมเลยอะค่ะ คุณยังไม่พร้อมจริงๆนะคะคุณอยากอยากจะบอกว่าขอให้เรื่องราวความรู้สึกที่คุณเสียใจ <coughs> คิดถึงใคร ให้มัน จืดจางไปกับกาลเวลาก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณขอความมั่นคงในชีวิตก่อนน่ะ <coughs> คุณไม่อยากมานั่งแบกรับภาระหน้าที่ เอ่อรับผิดชอบใครอีกต่อไปละนะคะไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระหัวใจที่ว่า รักใครก็มีแต่ เอ่อเรียกว่ารักใครก็มีแต่เรื่องความรับผิดชอบเรื่องปัญหาตรงนี้ที่เรามองเห็นชาวกรกฎว่าคุณน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังปรับเปลี่ยนสภาพความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิตจิตใจของตัวเองด้วย ยังไม่อยากจะเริ่มต้นรักใคร อืม ทั้งทั้งที่เขาบอกว่ามีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้วอะมันเป็นอะไรที่คุณบอกว่า คุณพยายามฝืนกับตัวเองอะว่าคุณรู้ว่ามันไม่มีความแน่นอนในเรื่องของความรักมันไม่มีความยั่งยืนในเรื่องของความรักนะคะมันก็เลยทำให้คุณอคติในเรื่องของความรักครั้งใหม่ด้วยแต่เราเชื่อว่า ถ้ามีคนมองเข้ามาหาคุณน่ะ หนึ่งน่าจะเป็นชาวธาตุลมหรือเปล่านะคะที่เข้ามาหาคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าไม่ใช่ชาวธาตุลม แต่เราว่าชาติธาตุลมอ่ะถ้าไม่ธาตุลมก็ธาตุไฟนะคะที่จะเข้ามาหาคุณน่ะแต่ธาตุไฟน่าจะทำคุณเหนื่อย มองว่าธาตุไฟเนี่ยเป็นฝ่ายทำคุณเหนื่อยมากกว่า อดีตนะเรามองว่าอดีตที่ผ่านมานะคะแต่ตอนนี้มีรักใหม่นะแต่คุณยังไม่ได้พร้อมเปิดใจให้ใคร โอเคนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวโสดค่ะ รอคอยแต่คนเดิมติดต่อกลับมาพูดคุยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะพบใครก็ได้นะคะ ชาวโสดต้องย้ำนิดนึง คุณอาจจะพบใครนะคะ คือทางแชททางโลกออนไลน์นี่แหละนะคะ คุณอาจจะพบรักแบบนี้ หรือคุณไม่ได้รักเขาแต่เขามีไมตรีต่อคุณในลักษณะเข้ามาแบบนี้นะคะ แต่คุณไม่ได้เลือกไม่ได้สนใจอ่ะเหมือนกับว่าคุณคุยเล่นๆไปก่อนอ่ะนะคะ เพื่อรอคอยคนเดิมด้วยนะคะ อีกทั้งตัวเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับใครใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้ที่เห็น โอเค นี่คือเรื่องราวของชาวโสดกรกฎนะคะ น่าจะมีอะไรดีๆบ้างสำหรับคนที่มีประเด็น อืม คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้ละค่ะ ไว้ติดตามความรักธาตุน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ